ยังจำความรู้สึกตอนที่ชายที่ชื่อมานูเอล นอยเออร์ก้าวขึ้นมาได้หรือไม่ นี่คือปรากฏการณ์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่โลกฟุตบอลไม่อาจลืม มันมีช่วงเวลาไม่กี่ครั้งในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูจะกลายเป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเกมนั้น นั่นไม่ใช่แค่เรื่องของการป้องกันประตู แต่มันคือการมอบนิยามใหม่ทั้งหมดในบทบาทนายทวาร และในช่วงเปลี่ยนผ่านในยุค 2000 สู่ยุค 2010 มีชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนคำว่าผู้รักษาประตู ให้กลายเป็นสิ่งที่ลึกล้ำกว่านั้น เขาคือมานูเอล นอยเออร์
ชายที่ขยายขอบเขตในสนามให้ตัวเองมีอิทธิพลมากไม่ต่างจากเพลย์เมคเกอร์ของทีม ก่อนจะไปถึงคำว่าระดับโลกหลายคนคงจำได้ว่านอยเออร์เริ่มเป็นที่รู้จักในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2007-2008 กับชาลเก้ 04 โดยเฉพาะแมตช์กับปอร์โต้ที่เขาเซฟเป็นว่าเล่นและกลายเป็นฮีโร่พาเข้ารอบในวัยเพียง 21 ปี แต่สิ่งที่แปลกตาในตอนนั้นคือท่าทีของเขา ไม่ได้ดูเกร็งไม่ได้ดูกลัวเวทีใหญ่ และตรงกันข้ามเขาออกมาตัดบอลนอกกรอบได้อย่างมั่นใจ กระจายบอลด้วยเท้าได้ดีราวกับมิดฟิลด์และยืนตำแหน่งอย่างมีชั้นเชิง นอยเออร์ย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกในปี 2011 ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาลจากแฟนบอลที่ยังติดกับคำว่าโอลิเวอร์ คาห์น แต่เขาตอบแทนทุกคำวิจารณ์ด้วยผลงานที่แสนเด็ดขาด ทั้งการเซฟลูกสำคัญในเกมใหญ่ ทักษะในการอ่านเกมที่เหนือชั้น และความเป็นผู้นำในสนาม และช่วงที่พีคที่สุดของเขาคือเกิดขึ้นในปี 2014 เมื่อเขาพาเยอรมนีคว้าแชมป์โลก และเป็นหัวใจในทีมรูปแบบ Sweeper Keeper หรือผู้รักษาประตูที่ทำหน้าที่เหมือนกองหลังตัวสุดท้าย เขาออกมาตัดบอลได้อย่างไม่หวั่นเกรงผู้ใด ใช้เท้าได้ราวกับมิดฟิลด์ได้เหนือกว่าผู้รักษาประตูในยุคเดียวกันซะอีก และกล้าตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายที่เกมต้องการมากที่สุด ทั้งเท้าทั้งมือทั้งใจเขามีครบหมด และสิ่งที่ทำให้นอยเออร์ในช่วงพีคนั้นยืนอยู่เหนือผู้รักษาประตูคนอื่น ไม่ใช่แค่การเล่นด้วยเท้าอันโด่งดังของเขา แต่ยังรวมถึงการใช้มือที่เหนียวหนึบ ปฏิกิริยาอันรวดเร็ว และความเป็นผู้นำในสนามที่ยิ่งใหญ่ ไม่แพ้กัปตันทีมคนใดในโลก ว่ากันตามตรงในช่วงเวลานั้นไม่มีผู้รักษาประตูคนใดกินเขาได้เลย ส่วนมากผู้รักษาประตูหลายคนอาจเด่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง บางคนปฏิกิริยาไว บางคนเก่งลูกกลางอากาศ บางคนใช้เท้าเก่ง แต่นอยเออร์รวมทั้งหมดไว้ในคนคนเดียวกัน ราวกับเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบของตำแหน่งนี้ ภาพจำเก่าๆเรามักจะเห็นนอยเออร์พุ่งออกมาตัดบอลนอกกรอบเขตโทษ ไม่มีใครคาดคิดว่าผู้รักษาประตูจะเล่นเหมือนกองหลังตัวสุดท้าย และยังทำได้ดีเหมือนเป็นเรื่องปกติ นั่นคือจุดที่โลกเริ่มเข้าใจว่ามานูเอล นอยเออร์ไม่ใช่แค่ผู้รักษาประตูที่เก่ง แต่เขาสามารถเปลี่ยนเกมไปได้อย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่แค่สถิติการเซฟ ไม่ใช่แค่ถ้วยรางวัล แม้ว่าเขาจะคว้าแชมป์บุนเดสลีกามามากกว่า 10 สมัย แชมเปี้ยนลีก และแชมป์โลก แต่สิ่งที่ทำให้นอยเออร์กลายเป็นปรากฏการณ์คือเจ้าตัวเปิดมิติใหม่กับบทบาทนี้ เด็กยุคใหม่ที่อยากเป็นผู้รักษาประตูไม่ได้ฝันแค่จะบินเซฟเหมือนคาซิยาสหรือบุฟฟอนอีกต่อไป แต่พวกเขาอยากเล่นบอลด้วยเท้าเหมือนนอยเออร์ อยากกล้าหาญดังเขาและมีอิทธิพลในสนาม แม้นานวันความเร็วจะถดถอยร่างกายจะโรยรา แต่มรดกของมานูเอล นอยเออร์จะอยู่ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลต่อไป เขาคือผู้รักษาประตูที่เปลี่ยนความหมายของตำแหน่งนี้ไปได้ตลอดกาล Sweeper Keeper และนี่คือเรื่องราวของยอดนายทวารที่มีชื่อว่ามานูเอล นอยเออร์ ฟุตบอลเพลเยอร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ